ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์นะคะ น้ำตกผาตาดเนาะ เคยมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนาะ บรรยากาศยังเงียบสงบดีเหมือนเดิมนะคะ อันนั้นคือลานกางเต็นท์นะคะ ที่เราใช้กาง แต่วันนี้เราจะไม่นอนที่นี่นะ เราจะไปกางอีกอุทยานแห่งชาตินะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ใช้สิทธิ์คุ้มมากนะคะ เพราะว่าวันนี้อุทยานเข้าฟรีทุกที่นะคะ ไม่เสียค่าเข้าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันนะคะ นี่น้ำตกผาตาดเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะคะ เราเพิ่งจะกินข้าวกันเสร็จเมื่อกี้นะคะ มื้อเย็นริมลำธารนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ถ้ารักความสงบนะคะ ไม่สุงสิงกับใครที่นี่น่าจะโอเคมากๆเลยนะคะ
นั่งเลยอยู่ข้างบน
อ่าหนึ่ง สอง สาม น้ำตกผาตาดนะคะ เช็คอินหน่อยนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินต่อ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกจุดใหญ่ๆนะ อันนี้จะเป็นลำธารเล็กๆนะคะ ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ แม่ถ่ายให้อามา หนึ่ง สอง สาม อ่ะ Ribbin เอาแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอเค สวยงาม ไป ไป ไปสำรวจน้ำตกกัน
มากเลย
อย่าวิ่งนะลูก เดี๋ยวสะดุด อันนี้ นี่ เป็นชั้นๆมาเลยนะคะ น้ำตก ธรรมชาติมากนะคะ ที่นี่ อ่ะ จับมือหนูหน่อยเหรอคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนกันต่อเนาะ เดิน โอเค น่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกชั้นไหนเนี่ย ลำธารนะคะ ไหลเย็น แล้วมีน้องหมาด้วย มีน้องหมาด้วย
บ๊ายบายเรื่องหมาฉัน
ไป ไม่รู้สิแม่ไม่เห็นป้าย เจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วขนาดทัวร์เรายังเข้ามาไม่ได้เลย <laughs> สวยนะคะทางนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตามทางเรื่อยๆ น้ำตกที่นี่คงความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่ะ รอบๆเห็นเนี่ยจะเป็นป่าไผ่ ไผ่ใหญ่ด้วยนะเนี่ย ลำเบ้อเร่อเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รอบๆช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีใหม่ของทุกปี ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ น้ำจะไม่ค่อยเยอะมาก ดูแห้งไปเลยนะ <laughs> น้ำน้อยมากน้ำตก สวัสดีค่ะ ที่นี่น้ำตกผาตาดนะคะ เป็นของอุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์ อันนี้เราเข้ามาลึกแล้วนะคะ ในป่าในเขาเลยนะ ไม่ขึ้นมาลูกมันลื่นนะคะ อันนี้แม่ขึ้นมานะบนโขดหินนะคะ เป็นน้ำตกนะคะ จริงๆปิน้ำน้อยมากเลย เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมเป็นชั้นๆ ไม่ขึ้นมาลูก อยู่ตรงนู้นแหละ เดี๋ยวแม่เดินไปนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเราทิวทัศน์น้ำตก เป็นชั้นๆไหลลงมาเลยนะคะ เห็นนะคะ ให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น เย็นสบายนะคะ ดูเหยียบ ดูหนีโควิดมาเข้าป่าเขา <laughs> รักเขามากนะคะ เดี๋ยวนะขึ้นขึ้นป่าขึ้นเขามาแล้วนะคะ ธรรมชาติค่ะ บำบัด บรรยากาศดีมากนะคะ สดชื่นเลยนะคะ สงบดีนะคะแถวนี้ ให้ดูรอบๆรอบๆรอบๆนะคะ งามนะคะ รอบๆมีแต่ต้นไม้นะคะ กับน้ำตกทางน้ำนะคะมี Ribbin Ribbon อยู่ตรงนู้นนะคะ รอบต้นไม้ โอเค ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะคะน้ำตกผาตาด สวยงาม ว้าว Amazing น้ำตกนะคะ น่าเล่นมากเลย แต่พอดีเราเพิ่งจะไปอาบน้ำกันมา ก็สวยงามนะคะ นี่เขาเล่นน้ำกันข้างบนนะคะ มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่ข้างบน นะคะ นู่นสูงยันนู่นเลยนะคะ ไปต่อนะคะ เป็นขั้นขั้นขั้นนะคะ อันนี้ถือว่า ยังไม่ลึกนะคะ มันมีข้างในที่ว่าไหลจากต้นน้ำลงมา สวยงามตะการตาดีนะคะ ทางเส้นทางค่ะ เส้นทางไปปิล็อก ไต่เขาขึ้นนะคะโค้งเยอะมาก นี่เป็นครั้งที่สองที่เราขึ้นมา จะโค้งตลอดเส้นทางฝั่งนู้นจะติดเขานะคะ ส่วนฝั่งนี้จะติดเหวนะคะ ติดเขาก็ติดเหวนะคะดูท่าทาง ก็เย็นแล้วนะคะ ทางเป็นงูเลยนะ คดเคี้ยว
มองเขาไม่ให้รถลงแล้วเนี่ย
อืม ใช่ เพราะมันเสี่ยงกับสัตว์ป่าออกหากินไงเขาติดป้ายแล้ว
มีอะไรให้มันกินตรงเนี้ย
มันก็ออกมาหากินมาเดินงอนั่นแหละไม่รู้หรอกตรงไหนถนนหนทางอะไรมันก็มาของมันเรื่อยนั่นแหละ
อ้าว มี ตามตูดมาแล้วคันนึง
เอ้ย
มาจากไหนวะ ไปก่อนเลย เมื่อกี้ยังมาเดี่ยวๆโล่งๆอยู่ตั้งนาน
ก็
แต่ว่ามาอย่างแรงเลย
เออ มาอย่างเร็ว เจ้าถิ่นเปล่า
ไม่เบรก ไม่อยากให้มันมืดเดี๋ยวนี้แหละ ไม่อยากขับไปตอนกลางคืน
เอาอย่าบ้าเลยปะทะลึ่ง ไฟก็ไม่มีไฟทาง เสาไฟจากต้นนี้มันมืดอันตราย หลักกิโลเมตร ปีเราอีกยี่สิบสองกิโลนะคะ เราจะพักคืนนี้เราจะพักที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นนะไกด์เขาขึ้นกันขึ้นขึ้นลงลงเราเขาอย่างเงี้ยนะ เออโค้ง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 
ช้างเผือก ช้างเผือกหรือช้างศึก
ช้างเนินศึกเนินช้างศึก
เออช้างเผือก
เขาช้างเผือกก็มีเนินช้างศึกก็มี
เมื่อกี้เหรอ ตรงป้ายเดียวกันนั่นเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดู นี่มองไม่เห็นตัวเอง โอ้โหโค้ง ดีนะโอ้โห โค้งเลย มีทางกลางเป็น slow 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 นี่น้ำตกช็อกกระดิ่ง
กระดิ่ง
ยี่สิบเจ็ดกิโล <laughs> น้ำตกช็อกกระดิ่ง จากตรงเนี้ย โปรดระวังผิวทางชำรุดข้างหน้า มีช่วง
นู่นเหรอเขื่อนวชิราลงกรณ์ อ่า